ก๊กที่4เนี่ยอาจจะเป็นก๊กใหม่ก็คือพรรคการเมืองใหม่ ที่เกิดขึ้นมา แล้วสามารถรวบรวมสภากำลังได้แล้วก็ แย่งชิงอำนาจทางการเมืองไปได้จำนวนหนึ่ง นะครับอาจจะเป็นพรรคที่โอเคออกมา ประกอบด้วยพรรคที่ดูแล้วมันปังคนรุ่นใหม่รุ่นเก่าผสมกันมีทั้งอาศัยทั้งกระแสอาศัยทั้งบ้านใหญ่แล้วมีทั้ง professional ผู้มืออาชีพทั้งหลายมารวมอยู่ด้วยกันในพรรค มันอาจจะสามารถดึงคะแนนออกไปจากพรรคประชาชนได้ดึงคะแนนออกไปจากกลุ่มของสีแดงได้ดึงคะแนนออกไปจากกลุ่มของรวมไทยสร้างชาติจากภูมิใจไทยได้หรือจากพรรคอื่นๆได้ถ้ามันมีพรรคนี้ขึ้นมาผมบอกได้เลยว่า การเมืองไทยคราวหน้า ไม่ใช่3ก๊กแล้วครับ มันเป็น4ก๊กแล้วครับระหว่างคนรุ่นใหม่และคนรุ่นเก่าแล้วก็มีทั้งคนที่เป็นราชการอดีตราชการ คนที่เป็นฝ่ายธุรกิจคนที่เป็นนักบริหารมืออาชีพ ถูกไหมครับและอาจจะรวมถึงคนที่เป็นนักการเมืองอาชีพด้วย ผสมปนเปเข้าไปอยู่ในพรรคนี้ มันจะเป็นกลุ่มผสม ระหว่างทั้ง liberal ทั้ง conservative แล้วก็ทั้งสายกลางเป็นกลุ่มผสมที่ตัวหัวหน้าพรรคเนี่ยเปิดมาแล้วตูม ทุกคน happy ตัวหัวหน้าพรรคก่อน
ครับ
คือพรรคการเมืองใหม่เนี่ยนะ สำคัญที่สุดอันที่หนึ่งเลยคือหัวหน้าพรรค
อืม
ต้องเด่นก่อน